สันติวัฒนธรรม หมายถึง แนวทางการประพฤติปฏิบัติในการอยู่ร่วมกันของสมาชิกในสังคมทั้งที่มีวัฒนธรรมเดียวกันหรือต่างวัฒนธรรม บนหลักการพื้นฐานของความเมตตากรุณา และการประพฤติปฏิบัติต่อกันโดยปราศจากอคติและความรุนแรง ภายใต้การบูรณาการขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของสังคมที่ช่วยให้สังคมสงบสุข มีความเจริญงอกงามพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง
สันติวัฒนธรรม เป็นวัฒนธรรมการดำรงชีวิตร่วมกันด้วยความเมตตากรุณา โดยมีขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม ช่วยให้สังคมประพฤติปฏิบัติตามหน้าที่ต่อกันโดยปราศจากความรุนแรง แล้วนำไปสู่ชีวิตที่สงบสุข มีความเจริญงอกงามทั้งภายนอกและภายในของความเป็นมนุษย์
การสร้างสันติวัฒนธรรมนั้น มนุษย์ต้องสร้างความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นกับเพื่อนมนุษย์ร่วมสังคม และสร้างธรรมชาติสิ่งแวดล้อม รวมถึงกฎกติกาในสังคมให้เอื้อต่อบรรยากาศ สันติวัฒนธรรมในพระพุทธศาสนาสอนให้คนในสังคมสร้างความรัก ความผูกพัน ความมีเมตตากรุณา ความเอื้ออาทรต่อกัน ซึ่งคุณธรรมดังกล่าวถือเป็นหลักการพื้นฐานของการสร้างสันติวัฒนธรรม โดยการประพฤติปฏิบัติตนตามหลักธรรมเรื่อง สังคหวัตถุสี่ และสาราณียธรรมหก ซึ่งเป็นแนวทางของการศึกษาต่อไป